ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องน้ำม้วนเทปเก่า ก็วันนี้ก็จะมีม้วนเทปเก่ามาเนาะก็ ม้วนเทปฝน ธนสุนทร ขาย30 บาท 30 บาทนะ ก็รวมเพลงดังยุค90เนาะ ลูกทุ่ง อันนี้คิด25 บาท เลตเตอร์ ก็ ใบอันนี้คิด30 บาทเนาะสำหรับเลตเตอร์ แล้วก็ใหม่เจริญปุระ เป็นม้วนยุคแรกๆเลย ก็อันนี้ก็คิด30 บาท มอส ปฏิภาณ อันนี้เดิมๆ30 บาท ส่วนอันนี้ เป็นศิลปินยุคเก่ายุค90เอาไป20 บาท ก็ สำหรับใครที่อยากได้หรืออยากได้รุ่นไหนหรืออยาก ได้ม้วนเทปของใครก็ลองทักมาถ้ามีก็จะหาให้ หรือมีอยู่แล้วเดี๋ยวจะค้นหาให้ก็โอเคมากครับขอบคุณครับ